大家好，我是杨子，来优酷国际版 A P P，用你们的语言打开沉香如屑，和我一起沉浸式追剧吧。
อ๋อพูดอะไรกัน นี่ ท่านไปนั่งสูงขนาดนั้นทำไม วิชาเทพเซียนของท่านเก่งกาจเพียงนั้น ต่อให้กระโดดลงมาข้างล่างท่านก็ไม่ตาย นอกจากท่านไม่ตายแต่จะทำให้เซียนรับใช้ตัวน้อยน่ารักอย่างข้าเป็นผู้บริสุทธิ์ที่แปดเปื้อนอีกด้วย ท่านอย่าคิดสั้นเชียวนะ
หนึ่งเก้า
อ๊ะ ท่านจะทำอะไร ท่านจะทำอะไรข้า
ข้าจะทำอะไรเจ้าได้ ข้อกระเบื้องเป็นหรือไม่
โอ้ นี่ เทพเซียนชั้นสูงอย่างพวกท่านดูแปลกกันไปหมด หรือว่ามีแค่ท่านที่แปลก พลิกเต่าทำกระเบื้องแตก เทพเซียนคนอื่นๆก็เป็นแบบนี้เหรอ อ๋อ ท่านไม่มีความสนใจที่ปกติหน่อยเลยเหรอ อ๋อ นึกออกแล้ว มี ลงโทษให้ข้าคัดหนังสือ ให้ป่าที่คาดเอว บังคับข้าเล่นหมากรุก ทุกเรื่องล้วนเป็นเรื่องดี ในฐานะที่ท่านเป็นตี้จิน ในใจท่านก็มีแค่แดนทั้งหก ยังมีเรื่องอะไรที่ขอแล้วไม่ได้อีก ยังมีคนที่คอยห่วงอีกเหรอ
ปกป้องแดนทั้งหกให้สงบสุขนั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกเหนือจากสิ่งนี้แล้ว ใจของข้าก็ใส่สิ่งใดไปไม่ได้อีก แดนทั้งหกหยุดทำสงครามกัน สงบสุขนับหมื่นปี การปรากฏตัวของเผ่ามารในวันนี้ กำลังเป็นเหมือนคลื่นน้ำที่ซัดสาดอย่างรุนแรง หากสงครามได้เริ่มขึ้นแล้วก็ ความพยายาม และความสงบสุขนับหมื่นปีนี้ คงจะกลายเป็นความว่างเปล่า
หากผู้อื่นไม่รู้ความเสียสละของท่าน หรือเป็นดั่งเผ่าจิวฉีที่ถูกลืมล่ะ หรือว่าถูกคนอื่นทอดทิ้ง ท่านก็ยอมอย่างนั้นเหรอ
การสู้รบไม่ได้มีเพื่อชื่อเสียง และก็ไม่ได้เพื่อให้ถูกจารึกไว้ แต่เพื่อเป็นการหยุดสงคราม เมื่อได้เห็นผู้คนเดือดร้อน ก็ไม่อยากที่จะเห็น ภาพในอดีตก็หวนปรากฏขึ้นมาอีกครา
อืม ยังดีข้าเกิดมาในยามที่บ้านเมืองฝืดเคืองไม่ต้องคิดอะไรมาก
บางเรื่องนั้น จะต้องพบเจอด้วยตัวเองถึงจะเข้าใจ แต่อย่างเช่นเจ้าก็ดีเหมือนกัน เป็นแค่เซียนตัวเล็กๆที่ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร ไม่เคยต้องพบเจอสิ่งใด ไม่ต้องไปคิด เช่นนั้นก็หวังว่า ความปรารถนาข้าจะไม่สูญเปล่านะ เอาล่ะ ไม่พูดเรื่องดีแล้ว เจ้าตั้งใจซ้อมละครต่อไป แล้วก็แค่คิดว่าจะต้องได้เป็นอันดับหนึ่งยามแสดงที่เมืองเหยาฉือก็เท่านั้น เพื่อที่จะได้ ให้ตี้จุนประทานพรให้ใช่หรือไม่
อืม
เช่นนั้นเจ้าก็จงบอกทีว่า ความปรารถนาที่ไม่จอมปลอมในใจเจ้าคือสิ่งใด
หาที่พึ่งไง
อย่างนั้นข้าเป็นที่พึ่งที่ไม่ดีหรือ
ตี้จินท่านจิตใจบริสุทธิ์ข้าไม่คู่ควรข้าอยากเจอที่พึ่งที่เหมือนจือซีพี่ของข้าหากต่อไปนางสามารถเลื่อนขั้นเป็นเซียนได้จะต้องลำบากที่โลกมนุษย์แต่พี่ของข้านางไม่ชอบโลกมนุษย์ดังนั้นข้าอยากขอตี้จุนให้ข้าลงไปโลกมนุษย์แทนพี่ข้าภายภาคหน้าพี่ข้าจะได้กลายเป็นเทพเซียนที่เก่งกว่านี้ข้าจะได้เข้าไปในตำหนักเพื่อนวดเอวทุบขาให้นางกินดื่มโดยไม่เสียสักแดง <laughs>
อย่างนั้นวิมานเหยียนชุย ก็กินดื่มโดยไม่เสียสักแดงเช่นกันแกไม่อยู่ต่อเล่า
อ้าย ที่จริงคนอย่างข้าเป็นตัวของตัวเองจนเคยชิน